พี่ครับพี่ครับ อากาศร้อนๆแบบนี้ออกไปกินอะไรดีครับ
อืม
พี่ชอบออกไปนั่งจิบนมจิบกาแฟ เย็นๆชื่นใจครับ ร้านที่พี่มาบ่อย ก็ร้านนี้เลย มิสเตอร์แม็กคอฟฟี่มีเมนูชื่นใจเยอะมาก
เอธิโอเปียคอสตาริกา
เชียงราย ดอนเซอร์
Dirty โกโก้แนะนำเลย อร่อยมาก หวานมันหอม ต้องเอานมไปแช่ในช่อง freeze ก่อน สิบห้า นาทีถึงได้กิน
มัลเบอรี่สดชื่นสดชื่น
คะแนนสูงลงอีก
อ๋อ
ระหว่างรอเมนูนี้ พี่ก็จะนั่งจิบกาแฟเย็นๆ ชื่นใจก่อน เป็นเมนูเด็ดของพี่เลยครับ กาแฟจากประเทศเคนยารสมันเบอร์รี่
อืม
เป็นกาแฟดริปเย็นชื่นใจ
กาแฟดริปเย็น อืม รสชาตินี่สดชื่นมากๆครับ ออกแบบเปรี้ยวไม่ขมเลย เหมาะมากๆสำหรับเริ่มต้นนะครับ หรือจากลองกาแฟเนี่ยมัลเบอรี่ชื่นใจชื่นใจนะครับ แนะนำเลย เหมือนกินน้ำผลไม้เลย
พี่นั่งจิบกาแฟเย็นๆหมดพอดีประมาณ สิบห้า นาที ก็มาถึงเมนู Dirty โกโก้แล้ว เป็นเมนูโปรดของพี่เลย กว่าจะได้แก้วนี้มาเนี่ย ต้องผ่านวิธีการทำแบบปราณีตมากๆ ได้เวลากินแล้วครับ นี่ไง อดใจรอไม่ไหวแล้ว รีบมากินกันดีกว่า
นี่ครับ Dirty โกโก้ อืม อร่อยกำลังดีเลยนะครับ หอม มันๆ อร่อย แนะนำอีกหนึ่ง เมนูเลย
Very good.